เคยลองนึกภาพตามไหมครับ สมมติว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งย้อนไปเมื่อปี 2542 เขาเจอวิธีโทรศัพท์ทางไกลฟรีจากตู้สาธารณะ
อือฮึ
คือเขาไม่ได้งัดแงะตู้ไม่ได้เอาเหรียญไปไม่ได้หยิบชิ้นส่วนอะไรออกมาเลยนะครับ แค่ดัดแปลงสายนิดหน่อยให้ใช้สัญญาณได้ฟรีๆ
ค่ะ
คำถามคือ เขาขโมยอะไรไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในโจทย์สุดคลาสสิกสำหรับคนเตรียมสอบกฎหมายเลยครับ กับคำถามที่ว่า อะไรคือทรัพย์ในความผิดฐานลักทรัพย์ โดยเฉพาะทรัพย์สินที่มองไม่เห็นอย่างกระแสไฟฟ้าหรือสัญญาณโทรศัพท์
ใช่เลยค่ะ ซึ่งเราจะมาคุยข้อมูลจากทั้งบทความกฎหมาย แล้วก็คำพิพากษาศาลฎีกาเลย เพื่อหาคำตอบว่าเส้นแบ่งของคำว่าทรัพย์ที่ขโมยได้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นที่สุดเลย อะไรคือเกณฑ์ที่กฎหมายใช้ตัดสินว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นทรัพย์สินที่จะเข้าองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์ได้ครับ คือมันต้องมีลักษณะเฉพาะตัวยังไงบ้างครับ
นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะคะ เพราะถ้าสิ่งนั้นไม่เข้าข่ายเป็นทรัพย์ตั้งแต่แรก การเอาไปต้องไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์เลย
ครับ
หลักใหญ่ใจความที่สรุปมาเนี่ยมีอยู่2ข้อหลักๆ ที่ต้องจำให้แม่นเลย ข้อแรกคือสิ่งนั้นต้องมีราคาหรือมีมูลค่าในตัวเองไม่ว่าจะมากหรือน้อย
แค่บาทเดียวก็ถือว่ามีราคาแล้ว
ใช่ค่ะ และข้อ 2 และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุด คือมันต้องเป็นสิ่งที่อาจยึดถือเอาได้
คำว่าอาจยึดถือเอาได้เนี่ยแหละครับ ที่น่าจะสร้างความสับสนพอสมควร มันหมายความว่าเราต้องเอามือไปจับต้องมันได้จริง ๆ หรือเปล่าครับ
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยค่ะคำว่ายึดถือเอาได้ในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การใช้มือกำหรือจับต้องได้เท่านั้นนะคะ
อ๋อ
แต่มันหมายถึงการที่เราสามารถควบคุมหรือนำมันมาอยู่ในความครอบครองของเราได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้กฎหมายขยายขอบเขตจากแค่ของที่มีรูปร่าง
อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์
ถูกต้องค่ะ ไปครอบคลุมถึงสิ่งที่ไม่มีรูปร่างด้วย พูดง่ายๆ คือกฎหมายไม่ได้สนใจว่ามันมีตัวตนทางกายภาพไหม แต่สนใจว่ามนุษย์สามารถเข้าไปควบคุม แล้วก็แสวงหาประโยชน์จากมันได้หรือเปล่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าหัวใจสำคัญไม่ใช่การจับต้อง แต่เป็นการควบคุมและการครอบครองนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
ถึงจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเราดึงมันมาเป็นของเราได้ ก็เข้าข่ายเป็นทรัพย์ตามกฎหมายได้เหมือนกัน ซึ่งนี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้คดีแปลกๆ อย่างการลักกระแสไฟฟ้ามันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ประเด็นเรื่องกระแสไฟฟ้านี่คือคดีฎีกาในตำนานเลยนะคะ คือคำพิพากษาที่ 8772501
โห 2501 เลยเหรอครับ ย้อนไปเกือบ 70 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ ในยุคนั้นมันเป็นเรื่องที่ใหม่มาก แล้วก็ท้าทายการตีความกฎหมายมากๆ
น่าสนใจมากครับ ในยุคที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์แพร่หลาย ศาลท่านต้องมาตัดสินคดีที่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น มันต้องมีการถกเถียงกันหนักแน่ๆ ฝ่ายจำเลยเขาต่อสู้ว่ายังไงครับในตอนนั้น
แน่นอนค่ะ ฝ่ายจำเลยก็สู้ในแนวทางที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย คือจะขโมยสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ได้ยังไง
ครับ
มันไม่เหมือนการขโมยของในร้านค้า แต่สิ่งที่น่าทึ่งในคำพิพากษาฎีกาฉบับนี้คือ วิธีที่ศาลฎีกาโดยที่ประชุมใหญ่วางหลักคิดเอาไว้ค่ะ ท่านไม่ได้มองว่าไฟฟ้าคืออะไรที่ลอยอยู่ในอากาศ
อือหือ
แต่ท่านมองไปที่ผลลัพธ์และการควบคุม ศาลวินิจฉัยว่ากระแสไฟฟ้าแม้จะไม่มีรูปร่าง แต่มีราคาและที่สำคัญคือ มันสามารถส่งผ่านไปตามสายตัวนำได้
ซึ่งก็คือเราควบคุมมันได้
ถูกต้องค่ะ นั่นหมายความว่ามนุษย์สามารถควบคุมทิศทางและนำมันมาไว้ในครอบครองเพื่อใช้ประโยชน์ได้ การที่จำเลยไปลอบต่อสายไฟโดยไม่ผ่านมิเตอร์ ก็คือการเบียดบังให้การควบคุมกระแสไฟฟ้านั้นมาเป็นของตัวเอง
ก็คือเป็นการแย่งกันครอบครองโดยทุจริต
ใช่ค่ะ ครบองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์ทุกอย่างเลย
เป็นการตีความที่มองการไกลมากเลยนะครับ คือไม่ได้ยึดติดกับคำจำกัดความเดิมๆของคำว่าทรัพย์ แต่พยายามปรับกฎหมายให้ทันกับเทคโนโลยีในยุคนั้น
ใช่ค่ะ
หลักการนี้เลยกลายเป็นบรรทัดฐานมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ใช่ค่ะ การตัดสินครั้งนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องไฟฟ้า แต่มันคือการวางรากฐานว่ากฎหมายอาญาเรื่องลักทรัพย์ พร้อมที่จะรับมือกับทรัพย์สินรูปแบบใหม่ๆ ในอนาคตได้ และมันก็ถูกนำมาใช้จริง ๆ ในอีก 40 กว่าปีต่อมา
กับคดีนักศึกษาที่ลักลอบใช้สัญญาณโทรศัพท์ที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกนั่นแหละครับ
คดีนั้นเลยค่ะ
กลับมาที่คดีนั้น ผมว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะ ในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1880 2542 นี่รายละเอียดเป็นยังไงนะครับทำไมสัญญาณโทรศัพท์ถึงถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินที่ขโมยได้เหมือนกับกระแสไฟฟ้า
คดีนี้มีเกร็ดที่น่าสนใจมากค่ะ คือในคำพิพากษาเนี่ยศาลท่านไปยกเอาคำอธิบายจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนมาอ้างอิงเลยนะ เพื่ออธิบายหลักการทำงานของโทรศัพท์ให้เห็นภาพง่าย
เดี๋ยวนะครับ เอาสารานุกรมเยาวชนมาอ้างในคำพิพากษาศาลฎีกาเลยอะครับ นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ
ๆ ใช่ค่ะ ไม่ธรรมดาจริง ๆ แต่มันทำให้เข้าใจหลักกฎหมายได้ง่ายมาก ศาลอธิบายว่าเวลาเราพูดใส่โทรศัพท์ เสียงของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้ารูปแบบหนึ่ง
อ๋อ ครับ
แล้วกระแสไฟฟ้านั้นก็จะเดินทางไปตามสาย พอถึงปลายทางเครื่องรับก็จะแปลงกระแสไฟฟ้ากลับมาเป็นเสียงเหมือนเดิม
เข้าใจแล้ว
ดังนั้นตัวตนที่แท้จริงของสัญญาณโทรศัพท์ที่วิ่งอยู่ในสายก็คือกระแสไฟฟ้านั่นเอง
มันก็คือสิ่งเดียวกันในทางกายภาพ
ถูกต้องค่ะ มันคือทรัพย์สินที่มีราคาและยึดถือเอาได้เหมือนกับไฟฟ้าในบ้านทุกประการ การที่จำเลยไปดัดแปลงตู้โทรศัพท์ เพื่อดึงสัญญาณนี้ไปใช้โดยไม่จ่ายเงิน จึงเป็นการลักทรัพย์ไม่ต่างกับการลอบต่อไฟใช้ฟรี
ชัดเจนเลยครับ เป็นการเชื่อมโยงที่สมเหตุสมผลมาก แล้วในคดีนั้นศาลตัดสินลงโทษนักศึกษาคนนั้นยังไงครับ
เนื่องจากจำเลยยังเป็นนักศึกษา แล้วก็คงทำด้วยความคึกคะนองศาลท่านก็เลยปราณีค่ะ ให้รอการลงโทษไว้แต่ก็สั่งปรับด้วยเพื่อให้หลาบจำซึ่งการจำเรื่องราวของคดีแบบนี้
ครับ
มันช่วยให้เราเข้าใจและจำหลักกฎหมายได้ดีกว่าการท่องจำเฉยๆนะคะสำหรับคนเตรียมสอบแล้ว เทคนิคนี้สำคัญมาก
เห็นด้วยเลยครับ พอเราเข้าใจแล้วว่า แม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นอย่างไฟฟ้าหรือสัญญาณโทรศัพท์ก็เป็นทรัพย์ที่ถูกลักได้คำถามต่อมาคือ และกฎหมายมองความหนักเบาของการกระทำผิดพวกนี้ยังไงครับ การขโมยของเล็กๆ น้อยๆ กับการไปงัดบ้านคนตอนกลางคืน โทษมันต้องต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ กฎหมายอาญาออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นตามพฤติการความร้ายแรงของการกระทำความผิด ความผิดฐานลักทรัพย์จะแบ่งหลักๆ เป็น 2 ระดับ
ครับมีอะไรบ้างครับ
คือลักทรัพย์ธรรมดาตามมาตรา 334 กับลักทรัพย์ที่มีเหตุฉกรรจ์ตามมาตรา 335 ค่ะ
ลักทรัพย์ธรรมดานี่คือแบบเบสิกที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาตรา 334 คือจุดเริ่มต้นเลย องค์ประกอบง่ายๆ คือ ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยทุจริต ก็คือการหยิบของคนอื่นไปโดยมีเจตนาจะไม่คืนนั่นแหละค่ะ
โทษก็จะเป็นพื้นฐาน คือจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 60,000 บาท
ถูกต้องค่ะ
แล้วอะไรคือตัวที่อัปเกรดความผิดจากแบบธรรมดาให้กลายเป็นเหตุฉกรรจ์ในมาตรา 335 ครับ ที่บอกว่ามีตั้ง 12 อย่างนี่ถ้าให้จำหมดคงไม่ไหวแน่ ๆ มันพอจะจัดกลุ่มให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมครับว่า กฎหมายมองว่าพฤติกรรมแบบไหนที่มันร้ายแรงขึ้น
จัดกลุ่มได้เลยค่ะ และการเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังจะช่วยให้จำได้ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ
ครับ
เราอาจจะแบ่งเหตุฉกรรจ์ทั้ง 12 ข้อออกเป็น 3 แนวคิดหลักๆ ได้ค่ะ
ดีเลยครับ แนวคิดแรกคืออะไรครับ
แนวคิดแรกคือการฉวยโอกาสจากความเปราะบางของเจ้าทรัพย์ค่ะ
หมายถึงสถานการณ์ที่เจ้าของดูแลของได้ลำบากหรือเปล่าครับ อย่างเช่น ตอนกลางคืน
ถูกต้องค่ะ นั่นคืออนุมาตรา1การกระทำในเวลากลางคืน กฎหมายมองว่ากลางคืนเป็นเวลาพักผ่อน เจ้าของทรัพย์จะระมัดระวังได้น้อยลง การลักทรัพย์ในเวลานี้จึงถือว่าร้ายแรงขึ้น
หรืออย่างการลักทรัพย์ในบริเวณที่เกิดเหตุร้ายต่าง
ใช่ค่ะ เช่น ไฟไหม้ น้ำท่วม หรือสงคราม ก็เข้าข่ายนี้เหมือนกัน เพราะเป็นการซ้ำเติมคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่แล้ว
ๆ เข้าใจได้เลยครับ แล้วแนวคิดที่ 2 คืออะไรครับ
แนวคิดที่ 2 คือ การแสดงออกถึงเจตนาที่อันตรายและไม่เกรงกลัวกฎหมายมากขึ้น กลุ่มนี้จะเกี่ยวกับการใช้กำลังหรือวิธีการที่อุกอาจขึ้น
อ๋อ ตัวอย่างชัดๆ ก็คงเป็นพวกงัดประตูพังหน้าต่างเข้าไป
นั่นเลยค่ะ คืออนุมาตรา 3 การทำอันตรายสิ่งกีดกั้น หรืออนุมาตรา 7 คือการพกอาวุธเข้าไปด้วย หรือทำกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป ซึ่งพฤติกรรมพวกนี้มันยกระดับจากแค่การแอบหยิบของ ไปสู่การกระทำที่อาจบานปลายไปสู่ความรุนแรงได้
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องทรัพย์สินแล้ว แต่เป็นเรื่องความปลอดภัยของบุคคลด้วย แบบนี้โทษก็ต้องหนักขึ้นเป็นธรรมดา แล้วแนวคิดสุดท้ายล่ะครับ
แนวคิดที่ 3 คือการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อส่วนรวมหรือสาธารณะค่ะ อันนี้ชัดเจนมากในอนุมาตรา 10
ทรัพย์ที่ใช้เพื่อสาธารณประโยชน์
ใช่ค่ะ อย่างเช่น การขโมยสายไฟของการไฟฟ้า หรือฝาท่อระบายน้ำ การกระทำแบบนี้มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของคนเดียว แต่สร้างปัญหาให้คนทั้งสังคมได้
หรืออย่างอนุมาตรา 8 การเข้าไปลักทรัพย์ในเคหสถานหรือสถานที่ราชการ
ก็ถือเป็นการล่วงละเมิดพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ส่วนรวมที่ร้ายแรงเช่นกันค่ะ
การจัดกลุ่มแบบนี้ทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลยครับ แทนที่จะท่องเป็นข้อๆ เราเข้าใจได้เลยว่า กฎหมายให้น้ำหนักกับอะไรบ้าง และบทลงโทษของเหตุฉกรรจ์นี่มันต่างจากลักทรัพย์ธรรมดาแค่ไหนครับ
ต่างกันเยอะเลยค่ะ ถ้าเข้าเหตุฉกรรจ์แค่ข้อเดียวจาก 3 กลุ่มที่เราคุยกัน โทษจะกระโดดขึ้นไปเป็นจำคุก 1-5 ปี และปรับ 20,000 ถึง 100,000 บาทค่ะ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือ ถ้าการกระทำครั้งเดียวมันเข้าข่ายเหตุฉกรรจ์ตั้งแต่ 2 ข้อขึ้นไป
เช่น บุกเข้าไปในบ้านคนอื่นตอนกลางคืน
แบบนั้นเลยค่ะ เรียกว่าผิดหลายกระทงในกรรมเดียว โทษก็จะหนักขึ้นไปอีกเป็นจำคุก 1-7 ปี และปรับ 20,000 ถึง 140,000 บาทเลยค่ะ
โห ยิ่งทำผิดหลายเงื่อนไข โทษก็ยิ่งบวกเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ และยังมีกรณีพิเศษที่กฎหมายคุ้มครองเข้มงวดเป็นพิเศษด้วยนะ คือถ้าทรัพย์ที่ถูกขโมย เป็นของที่สำคัญต่อการทำมาหากินของเกษตรกร
พวกวัวควายหรือเครื่องจักรกลการเกษตร
ใช่เลยค่ะ โทษจะพุ่งสูงไปถึงจำคุก 3-10 ปีเลย เพราะกฎหมายมองว่านี่ไม่ใช่แค่การขโมยของ แต่มันคือการทำลายอาชีพและชีวิตของคนคนหนึ่งเลยทีเดียว
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่า กฎหมายอาญามีรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะครับ มันไม่ใช่แค่การบอกว่าอะไรผิดอะไรถูก แต่อย่างพิจารณาถึงเจตนา บริบท แล้วก็ผลกระทบของการกระทำอย่างละเอียดด้วย
จริงค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกกันมาพอสมควรแล้ว ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญที่คนเตรียมสอบต้องจำให้ขึ้นใจจากการพูดคุยของเราในวันนี้ ผมคิดว่ามี 3 ประเด็นหลักๆ เลย
ครับ
ข้อแรก แนวคิดของคำว่าทรัพย์ในกฎหมายลักทรัพย์นั้นยืดหยุ่นกว่าที่เราคิด ไม่จำเป็นต้องมีรูปร่าง ขอแค่มีมูลค่าและมนุษย์สามารถเข้าควบคุมครอบครองได้ก็พอแล้ว
อือฮึ
ข้อ 2 กรณีศึกษาอมตะอย่างการลักกระแสไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์ คือบทพิสูจน์ชั้นดีที่แสดงให้เห็นว่ากฎหมายสามารถปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้เสมอ
ถูกต้องครับ และข้อสุดท้าย ความผิดฐานลักทรัพย์ มีระดับความรุนแรงแตกต่างกัน
การเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังของเหตุฉกรรจ์จะช่วยให้วิเคราะห์ข้อสอบได้ดีกว่าการท่องจำเฉยๆครับ
เป็นการสรุปที่จับหัวใจของเรื่องได้ครบถ้วนเลยค่ะ หลักการเหล่านี้คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้วิเคราะห์ข้อเท็จจริงในข้อสอบอย่างเฉียบคม
ครับ
แต่รู้ไหมคะว่าปริศนาทางกฎหมายแบบเดียวกับคดีกระแสไฟฟ้าเมื่อปี 2501 เนี่ย มันกำลังจะย้อนกลับมาอีกครั้งในยุคดิจิทัลของเรานี่แหละ
อ๋อ น่าสนใจครับ
หลักการที่เราคุยกันวันนี้คือ มีมูลค่าและยึดถือเอาได้ มันทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อไปว่า แล้วข้อมูลดิจิทัลอะคะ การแอบใช้บัญชีสตรีมมิ่งของเพื่อนดูหนัง การขโมยไอเทมในเกมหรือแม้แต่
การลักลอบใช้สัญญาณ Wi-Fi ของข้างบ้าน
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้จะถือเป็นทรัพย์ที่ถูกลักได้หรือไม่ ศาลในยุคของเราจะต้องเผชิญหน้ากับโจทย์ท้าทายแบบเดียวกับที่ศาลในอดีตเคยเจอมาแล้วกับกระแสไฟฟ้า และคำตอบที่จะออกมาในอนาคต ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของกฎหมายทรัพย์สินในโลกดิจิทัลต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากค่ะ